สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แถมแฟนสมองสบอนสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสโบชาแนล
มันบ่เปิดแล้วมันบ่จักพวกอะไรประชาชนมันบ่จักว่า
ตั้งรักไพ่บ่ถือเป้า
ฮะ
สองสายสี่สาย
เป็นอะไรก็ลุง
ตั้งรักไพ่บ่ถือเป้าเป็นให้ง่ายรักไพ่ใหม่
อ่า
คันเปิดเอิกเว้ากันแล้วสิฮู้เนาะอันนี้มีแต่ผู้ปิดบังเฮาก็บ่เข้าใจนำ
แล้วก็จะเอาเพิ่มอีกสามพันเดี๋ยวนี้ว่านะเพิ่นเด้อ กดโทรมา
อ้าวสิเอาเพิ่มอีกสามพัน
คิดฟังเอาเนี่ยบ่จักเนาะเขาเอาไผมาไผมา
เออ
เฮาบ่ได้จักว่าจะเอามาแบบใดเอา
แผนจูเฮา
ละเอียด
ง่ายนี่กา
ผู้ญาติญาติโทษผู้สั่งมาน่ะก็ว่าให้เอา อันในอันทางเขาอัน อันเด้อลักหนึ่งก็ดึงเขามาอัน
ทางอยู่หากเขาถามว่าไฟฟ้าว่าจะเอามาได้บ่ไฟนี่มันคือบ่ระบบบ่ว่าให้เขาเจ้าลงมาซอกเบิ่งทรายมันเนาะว่าเฮาสิเข้าแบบใดเข้าแบบใด
เอา พวกไฟฟ้าน่ะก็โทษกันอยู่ถึงว่าว่าสิว่าพ่วง
มันบ่แม่นพวกไฟฟ้าเนาะ
เออ
มันเหมือนพวกไฟฟ้า
เรื่องปลูกเสานั่นเขา
มันต่างหากได้อันนั้น
เขาเขาเขาตั้งหาก
ประชาชนมันอยู่จักยังเขาบอกว่าบ่ได้ได้เอามานี่ก็เว้าตีพวกมา
เป็นอะไรก็ลุง
มันบ่แม่นแนวนั้น
มันบ่เว้า
มันเว้าเรื่องผู้ผู้มาปลูกเสานั่นซี้ไปไสก็เขาก็ปลูกเสี่ยวเบื้องหน้าเขาก็ปลูกให้เพราะว่า
มันบ่แม่นไฟฟ้าเลย
กะแมน
เป็นเวียกเขา
กะแมน
แต่ว่าเบื้องต้นเขาเว้ากันเนาะ เข้าใจกันแล้วเบื้องต้นเขาเว้าว่าสิมาแนวนี้มาแนวนี้เขามาวัดในต้นหนึง เว้ากันน่ะ บัดนี้มันบ่แม่นต้นหนึ่งมันเป็นสองบัด ไผผิดแผนมันบ่แม่นจุเฮาผิด
นี่นี่เพราะมัน นี่รักนี่รัก
เอาไปใส่ฉลากอยู่ปุ๊บ
เออ บ่แม่นว่าจุเฮาผิดได้บ้านเองได้ปิ้นแผนน่ะ
บ่จักว่าไฟได้รู้อยู่ว่าจะเอาไฟเข้าได้ยินข่าวๆ
อ่าเราบ่ได้ให้การแนบนำบ่สะตอนมาเฮ็ดนะ
จักแผนการมาแต่ไสวะ
โอ้ยก็แนะนำตั้งแต่ก่อนเฮ็ดพุ่นบ่แม่นบ่แม่นตอนมาเฮ็ดก่อนเฮ็ด
เห็นไหมบัด
พวกนี้ว่าว่าก็บังเงิน
เฮ็ดแนวใด
เออ
มัน
อืม
เข้าใจก็บังเงินแล้วเรียบร้อยแล้ว
เออ
บัดคุณมาสั่งสั่งไปแบบนั้นนะ
ผู้ผู้มาสั่งน่ะสั่งไปทางอื่นจุเฮาก็บ่
อืม
ว่าแต่ปากนะ
ได้มาเบิ่งนำ
หมอนั่นก็บอกจักว่าไพ่ที่ดึงมาแต่ใช้แต่ใช้มิตรว่าให้ตั้งนี่
อ๋อ
ตั้งเขาอยู่หันอยู่หันซื่อๆเนาะ
เออ
แล้ว
พอบอกจักว่าสายไพ่นะมันเอามาจากใส่ หนา
เพราะว่า
และ
เออ
ก่อนจุเฮาสิ
และแนวใดก็สิให้เฮ็ดแนวใดบาดนี้นะ
ลงมาตั้งเสาเนี่ยมันจุเฮาได้วางแผนกันแล้วแหล้ว
ไปขุดเสา หามเหตุบ่ได้
ฮะ
ไปขุดเสาหามออกนอก
ขุดเสาหามหามขุดเสาตัวนี้
เออ เออสิปิดไฟสิบ่แดงนี่ปิดวัดคืน
หามออกนอกพุ่น
บ่ให้คนเห็น
เห็นไหมบัด
มันบ่แล้ว
ไม่ สั่งว่าอุเทศนี่ทุกๆน่ะ
เอา
ซอยกันซอยกัน
เอาคิดว่าอัน
ซอยกันซอยกันน่ะขุดซอยกัน
เออ
บ่ลง
อุ้ย
คิดว่ายามแม่ค้าเช้าขายมาก็ใกล้เสาไผ่ต่อง่ายทางนี้ก็มีทางนั้นก็มีมันบ่แม่นแนวนั้นบ่
หมดแล้ว
คันอยากได้ละได้
รักบ่พอ
เออคันต้องได้เพิ่มหลักบาดนี้
รักบ่พอนะ ไปเพิ่มอีก
เออ
คันบ่เอารักตัวนี้ออก
ปัญหา ปัญหาทุนนั่นแหละบาดนี้ผู้ใดสิออกทุน
บ่เน่งไปลงบ่ได้บ่ ไปหาตัวนั้น
ฮะ
บ่อยากให้ผ่านตัวนี้บ่ให้สายไฟผ่านตัวนี้
อ่า
เออ
โทรหายาโทนแหละ
บ่แล้ว
โทรหาไปดู
ถูก
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เนี่ยโทษกับเพื่อนให้พังหันบ่อนนั่นแล้วบ่อนน่ะ
ให้สร้างบ่ให้สร้างไพ่นี่เว้ากับเพิ่นโดยตรงโลดนี่ เพิ่นผู้
บ่ บ่เว้าแล้วมันแล้วล่ะเด้เฮาได้วางแผนกันแล้ว มันแผนแผนก็ได้ตกลงกันแล้วเด้ว่าเศษแนวนี้สิเอาถอนตัวนี้ไปใส่พุ่น
ไปทำวิชาแล้วบ่ได้ดอกมันบ่แม่น
เออ
แต่สิได้พังใหม่บ่ซั่น
คันสิ เ
ตัวนี้ถอนออก
ถอนออกเลยบ่มีเลยตัวนี้
ปลาเลยบ่
บ่มีเลยถอนออกเลย
ปลาเลย
ถอนออกเลย
บ่ได้ปาถอนออกเลย
เขาเจ้าจะไปพังอยู่พุ่น
ถอน
ถอนออกไปใส่นอกพุ่น
หาม เจ้าห้องผู้เจ้าลงมาหามนั่น
อันได้ยกไปยิงเห็นซอย
ย้ายย้ายเสาไฟตัวนี้ออกไปพู้น
เออ
อืม
ออกนอกพุ่น
โอ
เดี๋ยวสิได้ตั้งอีกมือนี่บ่
้
วิธีแก้เนาะ
ตั้งอีก
มันแห้งก็สิ
วิธีแก้แผนบ่แม่นว่าหยังได้ข่อยมาแก้แผนเดี๋ยวนี้ แผนเก่านั่นผิดแผน
โอ้ โอ้
หมายความว่าบ้านเฮ็ดผิดแผน แล้วบัดนี้มาแก้แผนให้
เออ
ความจริงเพิ่นสิไว้นี่แหละเสาต้นนี้นั่นบัดนี้แหละ
แม่น
มันมันบ่ถือกับแผนจูเฮาล่ะสิได้ย้ายตัวนี้ออกพุ่นบัด
ยาโทษมันคิดว่าเวลาเป็นเวียกเป็นงานแหละทางต่อทางพู้นก็บ่มีไฟหั้นนะ
คันบ่ย้ายก็แม่นได้เพิ่มเสา
เฮ็ดแบบนี้บ่ได้บ่เอาใส่ตัวอื่นเช้าตัวอื่นมาใส่ตัวนี้ป้าอย่างนี้
ทาง
ได้ไฟสิออกขึ้นบัดนี้มันสิมันสิแพงเด้อบัด
มันต้องใช้เงินหลายบ่
เออ
บัดบัดได้มีได้สิได้ใช้ไฟบ่ครับ
ต่อมา
ว่า
บ่ได้ใส่แล้วต่อมาถูกแล้ว
มันก็ได้อยู่แล้วแหละ
เออเอาเขารักแงก็ได้
เออ
เอาเขารักแงก็ได้เอาได้
อะไร
พวกมาเฮ็ดนั่นคือว่าสบายแท้
อ๋อ
เอาไว้นี่ครับ
คันแนวนี้ว่าเป็นเวียกเป็นงานก็แม่ค้าชาวขายก็
บัดพม่าให้เขาไปรักไงแน่
ไกลลักไฟคือเก่าหั้นแหล้วเนาะ
ตัวนี้จูเฮามีแผนไว้แล้วสิให้ได้ใช้ตัวนี้ฮะ ตัวกุฏินี่
เออ
เบิ่งเบิ่งจูเฮาเฮ็ดจังได๋ก็เห็นดอกแต่ว่าปัญหาที่สายสิบ่มีบัด สายดำมีบ่
มีมี
สายดำมี
สายดำมันดึงเข้านี่ได้
อยู่นำหมอกองเพิ่นบอกให้หมอกองเอาลงมาอยู่บ่พวง
เออคันมีแล้ว
เออบ่ได้บอกซ้ำ
ได้ก็
อ้าว
เดี๋ยวนี้มัน
น้อยไปครับบอกหมอกองก็ใช้ไผลงเด้อ
มันถึงว่า
เขาว่า
เนาะ
ไปย่างไปงุบงุบ
มันได้บ่ใช้อ่ะ
ว่ายมันก็ได้แล้วชายอัน เฮาไปจอดครัวน่ะชายบางใหญ่
เขาเจ้าสิได้ย้าย
หมอลงมาเห็นว่า
เสานี่ออกบาดนี้พี่น้องว่าซั่น
บ้านหน่อยพังนี้คนก็พังนี้เขาโทรมากัน โอ้โห
เสานี่ก็ได้เอาออกบาด เอาออกไปตั้งอยู่นอก
แต่ว่าตอนยกไพ่เนี่ยนี่มันเลยว่าเอาเงินไปยกไพ่ตอนนั้นคือสิยกขนาดสิง่ายรักว่าน่ะ เอาขึ้นนะว่านี่ เอาขึ้นได้ตัวหนึ่งคือเขาก็สร้างเอาไพ่ขึ้นคนดีเลยเอาเงินว่าเป็นอะไรกันหัวเนี่ยน้ำ
เงินเนาะ
ถือน้ำ
ว่าก็พยาเงินว่า เพิ่นเห็นดีย้ายต้นนี้ออกไปนอกเนาะ
เออเพิ่นเห็นดี
เพราะว่า
อะ
คันว่าเฮาสิ คือย่าเพิ่นว่าว่าสิ สั่งเสามาอีกต้นหนึ่งก็สิหึงหนึ่ง
หากที่จริงย่าน่ะบ่ได้อยากให้เอาออกบ่
มันเว้าเรื่อง การใช้จ่ายนะมันก็สิสูงขึ้นอีกคันเฮาย้ายมันก็สิ มันจะครึ่งต่อครึ่งกับเฮาซื้อเสามา มันก็เลยย้ายย้ายดีกว่านะ บัดนี้คือกุฏิตัวนี้ก็ได้ใช้คือเก่าไป ได้ใส่เขาเขาจะดึงจากเสาต้นนั้นมาใส่
อืมเออ
เพียงแต่ว่า
ตั้งกระดานอยู่นี้เนาะ
มอเตอร์เขาสิย้ายออกไปไว้พุ่น
ตั้งก็แล้วแต่คนนะ
มอเตอร์น่ะย้ายไว้รับพุ่นแล้วก็ดึงสายมาคือเก่า
โอ้
ดึงได้ใส่คือเก่า บัดนี้คือสมมุติว่าห้างร้านเขาเจ้าอยากใช้ก็ ไปดึงเอาอยู่ไหนก็ได้ต่ออยู่ไหน
โอ้มัน
มีแต่ว่าให้ทั้งบ้านนั้น
คือพวกตลาดนะ
ให้ทั้งบ้านนะหาสะพานหาตู้และใส่ในต้นเตอ
สะพาน
เออ หาตู้หาสะพานใส่เวลาเป็นเวียกเป็นงานแล้วต่อใส่อยู่นั้น แผนน่ะบ่แม่นว่าคือเฮาบ่มีมันมีแผนไว้แล้วแต่เบื้องต้น แต่ว่าผู้สิมาบอกเขาเจ้าฟังนั่นบัด ผู้ฮู้บัดบ่มานะ ผู้มาบัดบ่ฮู้ วันนี้ คือได้ยินว่า ย่าเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้เสามาได้พุ่น
แม่นเพิ่นอยากได้ดึงไพ่เขาทั้งนั้น
ก็เลยกลายเป็นผิดแผนเลย บ่ถือกับแผนไฟฟ้าวางไว้ ไฟฟ้าเฮาวางน่ะมัน ดึงต้นนี้ไปใส่ต้นนี้เนาะแล้วก็ฝังต้นหนึงอยู่นั่น ผมมาเบิ่งมันบ่บ่แม่นบาด
ผิด ผิดแผน
ความเข้าใจของเพิ่นนั่น
เข้าใจคนละแบบ
เพิ่นสิเข้าใจแบบใดนะมันบ่ไปกับแผนที่เฮาวางไว้ พอแผนที่เฮาวางไว้นี่ มันถือกับเทคนิคกับจุเฮา คันว่าไปตามแผนเพิ่นแล้วบ่ถือเทคนิคจุเฮาบาดนี้มันสิไกลระยะห่างของสาย ระดับห้าสิบเมตรมันก็ตรงแล้วบัด
เออ
คันห่างหลายนะ
โดย
ระยะห่างหลาย เวลาเราดึงสายแล้วมันย่านมันสิย่านลงแห้ง
อ๋อ
ระยะมันมีแต่สามสิบห้าเมตรระหว่างเสา
อ๋อ ในระหว่างเสา
อันนี้มันมันห่างโพดนะ
เออ
แต่ว่าทั้งประชาชนเพิ่นก็สิบ่เข้าใจแหละคิดว่าได้ มันบ่บ่ได้
บ่ฮู้ตามหลักการเนาะ
แม่นบ่ฮู้ระเบียบของตัวเฮาตัวเฮา เว้าแล้วแหละนะเว้าตกลงกันแล้วเนาะว่าเฮ็ดอันนี้อันนี้ บัดอันคำสั่งของทางบ้านเพิ่นบัด บัดบ่สั่งตามเว้ากันน่ะนะความจริงเฮาก็เข้าใจแล้วว่าเว้ากันแล้วเนาะคันทางบ้านไปตามแผนจุเฮาแล้วบ่ผิด จุเฮามันบ่ได้ลงมามันถึงมื้อการเนี่ยนะก็เลยยากเวียกก็เลยบ่ได้ลงมาแล้วก็
ผู้ได้มาฟังผู้นี้บ่มาฟัง
บ่บ่เราบ่ได้ลงมา
อีกทีมหนึ่ง
เออ มันพวกนี่มันบริษัทต่างหาก
ที่จริงคันแม่นพอลงมาเว้าแล้วก็มาหมายให้คักแน่เนาะว่าเฮ็ดเขตนี้เขตนี้ได้ไปหั้นไปนี่หั้นนะภาษาตามชาวบ้านเราบ่มีผู้ใดมีความรู้หลักเกณฑ์สูงปานนั้น
บริษัทนอก มันบ่แม่นแนวนั้นเนาะ ไผก็ได้เพียงแต่ว่าเฮ็ดตามแผนเฮา บัดนี้เพิ่นบ่เฮ็ดตามแผนเฮาเฮาชี้จุดแล้วนะ จนเว้ากันแล้วเนาะมาฟังไว้นี่ต้นหนึ่ง สิดึงสายใส่ต้นนี้ก็เว้าคักแน่แล้ว
เว้านำไปเว้านำเงิน
เออ
เออ
ตอนน้องมอนกูลงมานี่
เออ
เออ
ว่าให้ฟังอาหารได้
แม่นเราพอเราบ่ได้ลงมามันบอกเขาเจ้าลงมา มันเราบ่ถือกับแผน
มันไฟลงมาใช่
ลุงหงกับลุงพ่วงสองคน
ห่าน
ฟังนะ
แม่นเข้าใจเลยเข้าใจแล้วป่ะ
นี่ เราบ่สิเข้าใจซำใดบาดนี้แนวเฮาเว้ากับผู้หนึ่งบัดไปบอกผู้หนึ่งมา
แล้วจะ
เฮ็ดจังได๋
ฟังมา
ฮะ
ฟังมา
ห่านเราแล้วมาบอกเอง
ก็มันเหลือ
เราบอกให้มาพี่
เออผมก็บอกเออ โอ้ รักมาหันไปบอกเจ้าเนาะเนาะ บอกพังเนาะ
บอกแล้ว
ว่าพวกเจ้าน่ะมาบอกบอกให้พัง
บอก
บอกหมอนั้น
อืม
เออ
มาเพราะว่า เขาแก่บ่เข้าใจ บ่เข้าใจมันก็ให้บอกเท่านั้น บอกกัน
ต้นที่ถอนเนี่ยไปใส่นั้น
อ๋อ
เว้ากันปานนั้นไหนก็ตกลงกันคักแน่
มันมีต้นต้นทอนไปใส่ใส่ตัวนี้
ต้นตัวถอนเนี่ยปัจจุบันนี้
เออ
มาใส่ในอยู่แล้วนั่นเอง
เออโอ้โห
เออ
อืม
มาใส่ในอยู่แล้ว ความจริงเขาบอกให้ถอนถอนออกจากนี่ไปใส่นั้น
เออ
แล้วก็มาในวัดนี่ฮอดแต่ต้นเดียว
โอ้บ่ได้มีสองต้น
ที่เจ้าบอก มองเงินหันเนี่ย
เออแล้วมันมันมาเป็นสองต้น
โอ
บัด้นี้มัน
อืม
มันบัด เพิ่มแรงงานให้เฮาอีก แต่ว่าแต่ว่าเงินก็สิได้ขอเพิ่มแน่แล้ว
อืม พอเพิ่มเท่าใดบาดนี้
ยังมาฟังเบิ่งก่อนเฮ็ดเวียกเบิ่งก่อน พอกันนี่ แต่ว่าโอ้ผิดแผน บัดนี้หนึ่งมาก็เฮ็ดให้ช้าอยู่เฮาตื่มอยู่แล้วบัด ความจริงเฮาสิให้แล้วมื้อนี้เนาะอันนี้สิบเอ็ด สิบสองโมงยัง ยังตกลงกันบ่ได้
แม่นแม่นแม่นเข้า
คืนจุเฮาก็เข้าการปกติก็สิบ่ได้มาอีกนะจังว่าจุเฮา อยากเฮ็ดว่าในภายในมื้อเดียวนี่อยากให้แล้ว
ให้พาวเร่งได้เพราะว่าสิเป็นบุญแหละเนาะ
แผนจุเฮา ว่าเร่งกัน
ไผมันก็สิได้ใช้ในการในงานนี่ได้บุญวันเสาร์นี่
เจ้าก็คิดเบิ่งนั่นแหละเพราะว่ามันบ่ไปตามแผนจุข่อย
ก็สิบ่มีไผใช้มันก็แล้วแหละ
คันแผนจุข่อยแล้วแม่นแล้วมื้อนี้น่ะ บัดนี้มันผิดแผน ทำเฮ็ดบ่ได้ก็แม่นยอม สิใต้ไฟเฮ็ดก็สิบ่ได้ จะได้ก็สิสู้จนมืดนะมื้อนี้น่ะ
เชื่อแล้ว
โดย
ให้ไปเลย
เราบัดไปตั้งไหน
เออ ตัวโทนออกในเจวัดน่ะให้เอามาพังนี่
แม่น พออยู่เฮาสิดึงมานี่แล้วก็ใส่พัก
เออ เออ
เออบัดนี้ขอบเขตของทางฮอดไส
นี่นี่ได้ขอบเขตทางในหัวนี่
ในหัวบ่
ไปอยู่ในหัว
คันเก็บ เขาแห้งหลายบ่มันเป็นมุมนะเอา
เออเออเอาเอาอยู่ว่าก็ยุดอยู่
อยากให้มันเป็นมุมหน่อยนึง
ใส่คุดอยู่นี่ลักหนึ่งบาท
แม่น
นี่ก็สิดึงไปใส่ลักนี่
อืมอืม
ใช่เขาก็
เจ้าคุณรักไงพุ่น
แม่
เดี๋ยวจะฮักเขาโลด
ไปพุทธไปพุทธ
โอ้ มาใส่นี้
เออ
แล้ว
ให้อันลักในขอบในแจวัดนี่นะมาใส่นี้
เออ มาใส่ในนี้ ใส่ในนี้เลยรักเขาจะดึงไปใส่รักใหญ่นี้จะเกี่ยวไปหา
แล้วก็ไปใส่น้องสาหาลักหนึง
เออ
ผัดผัดมีไปลักหนึ่งไปพังอีกในใกล้ๆอันล้างหัวแจกนะ
เออ เขาเขาอยู่หันเขาเห็นเขาไปรักเดียวได้
ใส่แค่ลักเดียวในน้องสานี่แหละเขาเจ้าสิดึงมาใส่หัวแจก
เออจะดึงใส่มาแจกลูก
อันนี้พอเอาไปพังสองลัก
เออไปฟังทรงรัก
ก็เลยผิดแผน
ก็เริ่ม มึงพังนะมเงินผลลงมาก็ให้ผมเพชรลงมา
เออ
ผมเพชรลงมา เงินเธอบอกว่าง่ายใส่มุมพวกนั้นเด้อพวกกระเด้าต้นหนึ่งหันต้นหนึ่งอยู่แก้ว่าต้นหนึ่งต้นที่ผลบอกบอกผมเพชรให้เขามาพังอยู่นี้เดี๋ยวมันผิดพลาดเป็นของเขาด้วยเนาะ
อืม เออ
เขาให้ไปใจ
บ้านเฮาผิดเองคะแนวนั้นเนาะ
มันเป็นน้ำมองแล้วได้พอโทษ
เขาเจ้าบอกแล้วผัดบ่ได้ลงมาเฮ็ดอันนั้น
ลงมาเบิ่งเนาะ
มื้อน่ะบ่แม่นเราไปหาหมอบ่ลุงเงิน ยามมาผีอีกแล้วว่ะ อยู่หั่นบ่ อื้อเสาคือ
เออมันมันจะคิดทางไม่ได้
เสา เสาคือสิแคมทางแท้
เออมันจะแคบทางเลยนะ
เอาลบออกจากทางแหน่ย้านลูกหลานตำย้านอันตรายนี่แหละคนเถาะคนทางกลางค่ำกลางคืน
ที่ได้คลองมันอยู่ที่คลองทาง
ยับเข้ามาหน่อยหนึ่งสิเป็นเป็นมุมหน่อยหนึ่งหรือเอาบ่นี่บ่ ไว้ไว้ได้บ่
เฮานี่จ้ะ
ได้ได้วันนี้ได้
ขอบเขตทางเนาะ
มันมันเสี่ยงกับหนทางเกินไปเนาะย้าน
อืมขอบเขตทางมันขอบเขตทาง
เพราะว่ามันเป็นมุมแห้งแหละเสามันสิโก่งนะ
อันตราย
พยายาม เป็นมุมหน่อยหนึง มันเป็นมุมเราจะใช้สายจอกมันจะเข้าหาดินเขา
จากซ้ายนั่นลงมาพี่ สิดึงลักนั่นเข้าไปใส่อัน เสาอันเสิงน้องสาหัน
นี่ตัวแก้นี่แก้นี่นี่ละเขาจะไปฟัง
ทางบ้านเข้าใจน้ำเฮาคือเฮา คงจะเหตุผลย้อนหยังคือเฮาใจไปก็บ่ได้กับแผนคือเฮา โดยอยากมาทางนั้นบัดสายมันบ่มีแต่สองเส้น เจ้าบ่ต้องการสี่เส้นมันจะได้ดึงเพิ่มอีกบัดดึงมาแต่พุ่นอีก ดึงมาแต่ไกลอีก
เสือไพ่สี่เส้นพอบ่นี่
เฮ้ยสายนี่นี่ตอนนี้มันสองสายได้มานะมันบ่ได้เนี่ย
อืม อืม
ระวังนี่เนาะ
เออ
ทางนี้ได้เนาะพอดีกับทางเขาเรือน
เจ้าวางนี่นะได้เจ้าวางนี่
ฮะ
วางนี่ก็ได้
ทางนี้เนาะ
เออวางนี่ก็ได้
ได้อยู่เนาะได้อยู่ สบาย
ยามให้มันอยู่มุมหัวหน่อยเนาะ
สามไปเมตรสามสิบเมตร อืม วางนี่เนาะเดี๋ยวเขาจะมาขุดนี่เด้อ
อืม เออเออ
ขุดก็สิวางประมาณวาง สี่สิบคูณสี่สิบก็ได้หรือว่าห้าสิบคูณห้าสิบก็ได้
ฮัลโหล
ผู้ชายขุดน่ะหมดเท่านี้
โอ้ให้ย่างน้ำดอก
ฮะ
บ่ให้ต่อน้ำดอก
บ่เมื่อยบ่
อะไรก็ว่าดาวเลยแหละ
<laughs>
บ่มี
คัน
โต๊ะเขาขุดอันแห้งสูงหนึ่งเมตรแปดสิบ
มันจะห้อมโพดได้นมมือครับผมเด้อ ยังห้อมโพดได้
อืมนักมันบ่ได้ใหญ่ดอก
เขาเนาะ
อืม
น้าอ่อนเนาะ
สี่สิบคูณสี่สิบ
โอ้ยก็อ่อนเลยน้ำฮักกระบกขนาดนั้นน่ะ
อืม
เอ็นเป็นเหลี่ยมงามๆนี่เด้อ
กำลังขุด
ขุดแล้วก่อนนี่น่ะ
ขุดลักพี่น้อง สั่งไฟฟ้าว่า คัน เฮ็ด
เขาจะได้อยู่นะหันว่ามันประตูลูกหลานเนาะมันจะเบียดมันยันรถเขาชน มันรถเขาตำเจ็บปวดเลย แล้วก็เลยหายากมันก็ได้
เฮ็ดไว้ก็ได้ ไฟไว้คันเฮ็ดซ่าก็ไฟก็บ่แล้ว มื้ออื่นก็มาบ่ได้เพราะว่า วันราชการบ่แม่นวันหยุดเพราะว่า
วันสงกรานต์
อืม ห่วยคันไฟบ่ทันคันว่ามาบ่ได้มื้ออื่นมันได้สิแล้วบ่
บุญเนาะ
อือบุญเด้บุญเพราะวันเสาร์เจ้าสิมาเฮ็ดวันเสาร์ได้
ได้ได้น้ำหมด
ปิดแต่เขตนี้ว่ะเขตสองสามหลังเฮือนมานี่
เขาจะเดินมาเขาจะปิดปุ๊บเขา
บ่
เตรียมเขาเจ้าได้
อืม ตอนนี้ลาวกับเวียดสื่อสารกันบ่รู้เรื่อง <laughs> เบิ่งเวียดก็บ่จักควายบาด
มันบ่มีโทรศัพท์โทรหามันนี่ สามโมงแรงสามโมงแรง สามโมง สามโมง บ่ให้เราไปซะก่อน เออ
<laughs> ป้านัดเวียดสามโมงว่าซั่น
เออบ่จักบ่จักแต่แต่ว่าโมง
ตอนนี้จักโมงตอนนี้
ได้มากับเบิ่งเอาหาเด้อมาน่ะ นี่ได้มามันได้ แม่บ่เนี่ยตัวนี้ตัวนี้
หน่อยเลย
สับมันก็เลยต้องควรเลยเนาะ โอ้ได้เลิกกว่านี้ได้ เสาเด้ ชุดเทียมเฮายังบ่ได้นี่ เทียมไผเอามากค่ะ เทียมข่อยเอามาเดี๋ยวมึงเห็นบ่แล้ว เอามาเดี๋ยวมึงเห็น
เลิกเลยได้เนาะ อ้าเมื่อยก็ออกเข้าเขา
เออแป๊บนึง หน่อย
แม่บ้านซองก็สวดสู่ตายเด้อพี่น้อง
เออสู่ตายเลย
เมียพอบ้านกอง
เอาใส่ไฟฟ้า
สู่ตายคุดคุ้มนี่ <laughs> เออ
เอาใส่ไฟฟ้าเนาะ ซื้อซื้อไฟจะมาอยากได้ไฟฟ้าเอ้ย
ผู้ได้เสียประกันภัยนะบ่นะอีกแล้วบางได้ที่เสียสองซอดบัดนี้สามซอด
เอา เอาอีกแล้วบ่
อีตาหำบรรดบ่ลูกอีตามาสำเบาะไหลตายนี่เขาเจ้าส่งหีอันสั่งหีบด่วนไปบางใดนี่บ่ต้องเอาลง
เออ
เอา
ลายตายยังเว้นเลยบ่นี่
ได้เคยตายบ่ ไม่ยังอะไรกังเวทบ่
โอ้ตายไม่แห้ง
ตายมีแห้งนอนไหลตายนี่นะเขาเจ้าโทรมาบางใดนี่
คือหำบะ
อึมกันนี่เด้อึมกับลูกป้าอันบุญมีนี่เด้
เออซื้อหำ
บ่แม่นได
อันนั้นก็อยู่ฮอนดอน
ซื้อหำ
ลูกพ่อมาลูกตามาพ่อแม่ใหญ่มาลูกน้องเสือหงลูกน้องชาวบุญตานั่น
อืม
อันนี้นั่นได้อึมตัวที่ได้
อือบักฮำบักคนดำๆนั่นเด้มันจะเป็น
เออซื้อหำ
อืม
อันก็เขาเจ้าโทรมาว่าบ่เอาลงเอาแต่หีบ
เออของเขาจะเอา
ผู้ใดเขานะบ่ก็ได้เสียอีก
มันเป็นอันเดี๋ยวเรื่องคุณตานี่เด้
สามซ้อน
เขาแล้วเฮ้ย
เนาะคุณตา
เฮาบ่ได้เขาเฮา
คนอะไรบ่อัน
ทอดแล้วตาพุ่งกับน้ำ
สองซ้อนนี่ก็ยังห้าร้อยบาทปิ
น้ำหงกับเขา
เจ้านี่หมดสามแสน
วล่ะ
นั่นดิ
ทั้งสนอม
ข่อยก็สามแสนข่อยก็
เป็นเอามือเอามือคนละสองแสนสาว
เจ้าน่ะสองแสนสาว
ปล่อยสองแสนสี่สิบ
โอ้ยจะมันเสียเนาะ
อ่า
บานนี้นะบ่มาอีก
มันมาเสียมาเสีย
พี่น้องมาเบิ่งแหน่สาวพินกับสาวค่ายน่ะบ่ได้เก่งแต่หากินได้พี่น้องขุดเสาไฟฟ้าก็เก่ง
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาคุณเผาไฟฟ้าตรงกันเด้อ
นั่นก็ว่าแล้ว
มันมาหาอีเลย
ขุดหลุมใส่เสาอันสิพังเสาไฟฟ้า
มึงก็ไปทางพ่อบ้านตี
อิหยัง
เออ มันมาหาอีนี่บ่
ไผเป็น เป็นจังไดสาวค่าย
นี่บอก
เป็นจังได
อ้าวกาบ่แม่นว่าสิตั้งเห็ดเนาะ
เมื่อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง
พุทธก็สั่งให้พุทธน่ะแล้ว
นั่นบาทนี้ได้เลยได้เลยว่ะได้เลย
พอดีเลย
ได้แล้วบ่
ได้แล้วเฮ้ย
ได้แล้วได้แล
แล้วโอ้ยกูมีแห้งเด้
้ว
กูละย่านไม้ไผบ้านถอยขึ้นถอยลงนี่ก็พอแห้ง
แป้งแป้งแต่มงไม้เลยทับขึ้นเลยพ่อ
แป้งจะมองมัน
แป้งอะไร
มาตาม
แป้ง
อันเชาะ
กันบาดนี้
กลางอันเด้
เชาะทั้งขางมันเด้
โอ
กว้าง
เออ
้มีภูมิปัญญาเนาะอันนี้ฮุบฮุบฮุบขี้ดินมากเอาไม้ไผบ้าน
ทั้งปากเนี่ยก็เจ้าบ่ชุนก็ได้ชุนแต่ว่ามัน
มื้อนั่นน่ะไปเบิ่งเขาเจ้าพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ก็ได้
มื้อนี้เขาเจ้ามาใส่ให้ขุดเองมื้อนี้
สมน้ำหนาเด้เนาะ
เออ ตายแล้ว
เอามันเสียเสียมันบอก พูดบ่ได้
แค่ประเทศกูบ่มีผัว
ข้าเจ้าน่ะมีเสียมฮุบขี้ดินเพิ่นน่ะเอาไม้ไผบ้านยุบเอา
โอ้ยนี่ได้ภูมิปัญญาพ่อแม่ข่อย
ภูมิปัญญา
แต่สมัยตะกี้เด้อเอ้ยขุดจนอยากตายเด่งบนบันดงบันหินบ่ได้เอ้ย
เห็นแล้วนี่บ่เฮ้ย อันเอาอันนี้
นี่แหละนี่เออ
เอ อ
ขุดแต่บ้านดงมาบ้านเฮาเขาไฟฟ้าพี่แรกขุดอันนี้แหละนี่
เฮ้ยเอาเมื่อว่าอีเด้อหาจะขุดอยู่เฮือน
อืม เอาอันนี้ยุบบ่
อืม
บ่มีผู้เฮ็ดได้เฮ้ยผู้บ่มีผู้เฮ็ด
เอออะไรเขาว่าเออคือจังหวะที่เห็นเห็นกับเจ้าพามาแต่บ้านเนาะเนาะ
ว่า ถ้าถ้าเต็งเห็นเลยเต็งเฮ็ดเป็นเลยเอ้ย ผัวเองผู้มีผู้ผัวก็ยังบ่เฮ็ดนะแนวนี้เลย
คือบ่ได้อยู่โอ้โหบ่จัง
เออแป้งนั่นเลยเฮ้ย
แรงนี่แล้วมันเอาบ่โกบ่จังเหรอ
เออ
ขนาดได้น้อยเดียว
เอาเฮ้ยคุดกูสิอันจัดรอบรางวัลเปิดประถมมาเลิศให้มึงดอกเฮ้ย
บ่มีแห้งเลย
ผู้ที่หนึ่งก็คือแม่บ้านซองหัวหน้าเมียพ่อบ้านกอง
พ่อแล้วยังว่า เออ
ผู้ที่สองก็คืออัน ป้าเตือย
พ่อนะอย่าแทกดูด้านไรเมื่อย
ผู้ที่สามก็คืออัน
เล็บไม่แท้ติด
เอื้อยนมและก็เอื้อยพิน
เออ
เสาค่าย พวกขุดคุมไผ่ผ้า แล้วก็เสาแพร่
พอพอพอยามันทำนะเยี่ยมกระสังมา เอามาเอามาเอามาเทียมนะ
แม่นบ่เอาเสียบไปดอกบ่แล้ว
เขาสิมามาบัดนี้เจ้าว่าเขาเอาเขาเอาปืนมายิง
เอาไว้นี่เฮ้ย
คือบ่ดึงข่อยลูก
ดึงเอาล่าลงหลุมเนี่ยเอ้ยพิน
เดี๋ยวก็จะบ่พ่อเด้
นั่งเลยลูกบ่ได้นี่
ตอนนี้เฮากำลังค้นอุปกรณ์ไปสอยสั่งไฟผ่า
เนาะ
คือนี่ไรมามาซื้อเราได้หนึ่งแล้ว
ดูต้นลุงฮงกับลุงเสียนดอกดึงสองคนกระจุกกระจุยอยู่
เอ๊ะมันจะดึงสิดอกเลยสิมาดึงซอย
เออ
แล้วก็ได้มาคนซะ
เมื่อละบ่แนวให้คนน่ะ
เบิดแล้วเบิดแล้ว
เบิดละบ่
เบิดแล้ว
เออ
ปกติน่ะบ่มีรักนะหันบ่ ที่จะรักหนูบ่
ปกติ ปกติน่ะสิบ่มีรักในล้างหัวแจกสิมีแต่ในน้องซากันในนี้ แล้วก็ไปหัน
ไปใส่ให้ใส่หมด
มันก็ได้ใส่เบิดแล้วห้องรักก็จนพังเรียบร้อย
โดนรักตัวเฮาคุดแล้วบ่ทันได้ เตะเฮาปูน มันก็สิแข็งอยู่ที่เฮ็ดทันอยู่ค่ะสิได้ใส่อยู่มื้อนี้
อืมเห็ดบ่ได้ใส่ก็บ่ต้องให้เราเมื่อ ผูกแอวแล้วติดกับเสาไฟฟ้านะไว้
นอนน้ำไฟก็ได้
<laughs> กูบ่ให้นอนนำกูได้เฮ้ยนอนนำมึงโลดคะแนวน่ะว่านอนนำไผก็ได้กูบ่หาบเด้อ
นอนน้ำข่อยก็ได้ถ้าบ่มีคนนอน
<laughs>
ว่าเขาก็บ่ว่าที่น้ำเขาใช้นอนน้ำ
นอนนำไผก็ได้แล้วเรายิ้มเป้ยโลด โอ้เรามีบ่นอนแล้วมื้อแรงนี่เราว่านอนนำไผก็ได้ โอ้วิธีการ
ก็แนมไปเทิงคือว่าอันอันอันน้อยน้อยๆนึงคือว่า
เนาะ
เช้าจอง
เพิ่นกำลังสิขึ้นไปเลยพี่น้อง หน่วยงานเขาเจ้าเนาะ เจ้าฝึกก็เจ้าฝึกมาแนวนั้น ฝึกมาเด้ วิธีการเอาขึ้น ไผสิไปจับให้คันบ่เห็นแนวนั้น
เขาเจ้าสิบอกครับ
เราเสียเอาตัวใดก่อนบ่
บาดนี้
ตัวยาวนี้
กายาว
ตัวนี้
เออ
ปลูกข้างในบ้านข่อยปลูกเป็นซะที่ไหน
ผูกใส่กับผูกล้น
เจ้าเบิ่ง
ผูกใส่เหงาใส่ป้ายก็เอาล้น
โอ้ย
เออจะจ่ายอันเงินค่าเบียร์มาให้ซุข่อยเด้อ
คอยบ่อยาก อยากบีบ่ อยาก
เออสิซื้อเบียร์ให้กินครับ
ได้บ่สั่งข่อยปลูกเป็นบ่
โอ้ยก็เป็นแหละ
เอา
ปลูกโทษมันสิเหรอวะ
เอารถนะ
เอาเราอะเอาซะผูกให้ในนี่ก็เอาซะเราอะ
มีสิทธิ์เลือกนะอยู่เพิ่งนะนะเขาเห็นหาได้ได้เราเอาค่ะ เขาก็ผูกเขาก็ได้มาค้างกันเนาะเขาผูกใส่ก็ได้ผูกแล้ว
พอไปผูกใส่กระโตกกลางมันวะ
โอ้คนนี้นี่นะมันถูกข่อย
สอดเข้า
มีแห้งแล้วกันบ่จับมาทำมันเนาะวันนี้แม่
อ๋อนี่อันสายดินบ่
นี่จะผู้สาวก็ได้น่ะ
สายจองบ่เออ
นี่จะผู้สาวก็สองคนนี่ตัวนั้นก็ยังว่า
สาวคือกันข่อยกะ
สาวรอบเสาให้รอบสามเลย
ที่สามน่ะแม่น
โอ้ยโสดเบิด
ความโสดหันเบิร์ด
<laughs>
ขาขาดได้
โสดเบิด
หันเบิร์ด
มามัดเป็นร่างหน่อย
ตัวไหน
อันดำๆเลย
อันดำๆเอาหมดสามอีกบอก
เอาเบิดหาก็ได้
ว่าแม่ไม่ใช่
เขาไปซอยกันนะแม่
เออก็มาจับมาสอนมาดึงเลยเนาะ เจ้าเอามาสาม
เขาเจ้าซื้อเบียร์ให้ข่อยกินผู้เดียวได้
โอ้ย
เอาหล่นน่ะ
ขอย่านย่านเจ้าบุกินผู้เดียวน่ะย่านที่สุดนะคือย่านเจ้าบุกินผู้เดียว
<laughs>
ขอย่านเจ้าเอิ้นข่อยค่ะ
เอาผู้ซอย ผู้ซอยไผผ้า ซอยกันได้เพิ่นซั่นบ่ได้ใช้ไผง่ายได้
เออนะ
ถ้าว่าลุงหงลุงทองลุงอันน่ะก็ไปลากทรายเลย
เอาดึงขึ้น ไปหูงานนั่น
ผูกยาวกับวันนั้น
สร้างหยังก็คันขาดผู้หญิงแล้วบ่แล้วโลด ในประวัติศาสตร์มันหักเป็นแนวนี้ได้
ไป
คันขาดผู้หญิงแล้วบ่แล้วได้
อืม
เนี่ยข่อยก็ดึงกระจุกจ้าไป
อ้าวอย่างสิสองปีนี่ดึงล่ะ
เป็นหยังอีกเสาขาย
เล็บเชียก
เล็บสี
โอ้ยไปเฮ็ดข้าวเดียวเล็บฉีกเลย
จ่ายมาเด้อค่ะเฮ็ดเล็บ
<laughs>
ขายขายเล็บ
เป็นเวรอีกแล้วเรา <laughs> มาจับหน่อยเดียวเล็บฉีก
จ่ายค่าเฮ็ดเล็บให้ข่อยได้เล็บข่อยสิ
ไข่โลดบ่
โอ้ย จะมันเห็นถาดแท้คักเนาะ
ถาดแท้นะถาดผู้ว่าถาดคุ้มว่าใช่บ่นี่ ห้องลูกบ่าวอ่อนนะ
ฮะ
เฮียนการสองอัน
เออ ลูกกับบ่าวอ่อนนะดิ
อ๋อ ลูกชายพ่ออ่อน
เออ
สองไอ้น้องเฮียงกันลอยสอยบ่
สองอันน้องเฮียงกัน
อืม
ห้องพระเจ้าห้องพ่อใหญ่ พ่อใหญ่ว่าง
ใช่ของคนอย่างบ่ลูก
ทุกคนบ่ได้อยากนอนเว้นเนาะ
อยากนอนด้วย
เอาเมียนนี่บ่เท่าเชือกกันขาวนี่
เนี่ยเนี่ยจะเราเขาจะเขียน
ขอเชือกขาวมา
แล้วระบบกกเสาผมนะ
เนี่ยล่ะ
การทางเขาเฮือนเขาจะ
แต่เรื่องไหน
เขาเจ้าดักเขาหา
เฮ้ย หายบ่เป็นดอก
ตอนนี้เขาเจ้ากำลังแล่นสายพายพี่น้อง คลิปเด็กก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ก็ยังแล่นบ่ได้ก็บ่ายสองบ่ายสามแล้วจ้ะ
ระดับหาหกโมงแรงเขาเจ้าจังสิเลย
เขาเจ้าว่าบ่
อันเพอเพอไต่ไพ่เขาเจ้า
อืม เขาเจ้าสิได้ไต่ไผ่เห็ดพุ่นล่ะว่า
เขาเจ้ามามนเอาคุบาเลยนะ จากโมงเลยสองโมงเว้ย
จังว่า คลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง
อยู่ห่มมันคือชีหนาว
พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายจ้าทุกคน